ชอบเอมมี่แบบนี้จัง ความ joy everything เต้นมันมาก เต็ม 10 ไม่หัก ทำเอาลืมภาพนางเอกไปเลย ยกให้เป็นอีกคู่รักสามีภรรยาที่แฟนคลับชอบไลฟ์สไตล์นอกจอที่ไม่ต้อง keep look อะไรมากสำหรับเอมมี่กลิ่นประทุมและซีศิวัฒน์ที่มักจะมีโมเมนต์ออกมาให้ได้อมยิ้มตามอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับความ joy ๆของคู่นี้ล่าสุดก็ทำเอาลืมภาพนางเอกไปเลย เมื่อทางซีศิวัฒน์ก็ได้เผยคลิปขณะที่เอมมี่กำลังสนุกกับการโยกย้ายส่ายสะโพกไปตามจังหวะของเพลง โดยติดแคปชั่นว่าถ่ายทำไมไม่น่าถามอิจฉาความ joy ของภรรยาจริงๆ ซึ่งในคลิปเอมมี่ก็ได้พูดกับสามีว่าถ่ายทำไมอ่ะไม่ได้น่าเกลียดเสียภาพพจน์หมด แต่ถึงจะบอกแบบนั้นพูดไปแต่ก็ยังโยกย้ายส่ายสะโพกไม่หยุด บอกเลยว่าขึ้นชื่อว่าสายสนุกก็ต้องยกให้กับเธอผู้นี้ นอกจากจะเป็นตัวแม่แห่งวงการ drink แล้ว เวลาได้ไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ เอมมี่ก็มักจะเป็นคนที่ทำให้บรรยากาศสนุก เรียกได้ว่าเป็นสีสันประจำวงเลย เมื่อน้ำเก๊กฮวยเข้าปากแล้วก็เริ่มออกอาการเปลี่ยนเป็นคนละคน จนแฟนๆอดแซวไม่ได้ว่าหมดไปกี่ขวดกี่กระป๋องแล้วเนี่ยเอมมี่ ซึ่งความ joy ของเอมมี่ก็อยู่ตามปริมาณแก้วข้างหน้า ที่ไม่ว่าจะไปอยู่ปาร์ตี้งานไหนก็ม่วนจอยแทบจะทุกงาน ไม่เสียชื่อตัวแม่เจ้าของสโลแกน drink แรงรังจริงๆ
เธอลูกเสียเฮงฉันเป็นเพียงหลานเก๊กฮวยเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนนะ
จนคนบอกว่าชอบเอมมี่เวอร์ชันนี้จังเลย ที่เป็นคนสนุกสนานเฮฮามาก เป็นตัวของตัวเองสุดๆ บอกเลยว่าเอวของเอมมี่ก็ไม่เป็นสองรองใคร ไม่เสียชื่อเอมมี่เลยจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ศีลเสมอกันสุดๆ อีกคนรับอีกคนรุก ยิงมุกได้เข้าขากันมาก เมื่อภรรยาเป็นคนที่ชอบจอย หนุ่มซีก็เอากับเขาบ้าง สนุกไปกับภรรยาคนสวยไม่ว่าจะงานไหน อย่างในวันเกิดของเอมมี่ หนุ่มซีก็จัดความมันเกินร้อยเข้าคู่กันไปกับเอมมี่ จอยเวอร์กับก๊วนแก๊งเพื่อนซี โดยที่ในมือของเจ้าตัวก็ยังคงควงแก้วพร้อมจิบโดยตลอด
So come on, you got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song.
หรืออย่างตอนในวันที่ซีมาฝึกเป็นเด็กหนุ่ม host รับหน้าที่เด็กเอ็นจำเป็นโดนประมูลดื่มโดยที่เอมมี่ก็แข่งประมูลกับเขาด้วย บอกเลยว่าหนุ่มซีบริการลูกค้าได้อย่างมืออาชีพ แถมยังเอวหวานมาก แต่งานนี้ก็ยังมีคนแย่งซีนก็คงจะเป็นใครไม่ได้นอกจากเอมมี่ที่ออกสเต็ปแดนแบบไม่เกรงใจใคร บอกเลยว่าเอมมี่เป็นตัวตึงทุกงานเลยจริงๆ ขนาดงานแต่งของน้องชาย เทสที่สร้างกับร่างที่เป็นต่างกันสุดขั้วทำเอา after party สนุกสุดๆไปเลย
ไม่แม่ต้องแพนไปด้วยแม่ต้อง
แต่ที่เห็นเป็นคนที่ชอบจอยในวงแบบนี้ แต่เอมมี่ก็รู้จัก limit ของตัวเองไม่ลืมดูแลสุขภาพ ที่เห็นภาพจำเป็นแบบนี้ เอมมี่ก็อายุ 42 แล้วนะ แต่หน้าเด็กมาก ไม่เหมือนกับคนอายุหลักเลข 4 เลย แม้ว่าจะมีภาพจำเป็นสาวนักดื่ม แต่ก็ยืนยันแค่เป็นคนที่ชอบสนุกสนานเท่านั้นเอง
ทุกวันไม่ได้ขี้เมาการที่คนเรากินแอลกอฮอล์มันไม่ได้เป็นขี้เมา มันไม่ได้แปลว่าคนไม่ดีกูเป็นคนดีมากก็กูชอบสนุกอะ
ในปัจจุบันทั้งซีและเอมมี่จะยังไม่มีลูกน้อยมาเติมเต็ม แต่ก็ยืนยันว่าคุยกันไว้แล้วตั้งแต่ก่อนแต่ง คุยกันไว้แล้วว่าชอบใช้ชีวิตกันสองคน ที่เห็นเป็นคนที่สนุกเฮฮาแบบนี้ แต่จะเป็นคนที่ขี้กังวลและก็ขี้ห่วงมาก ไม่ปล่อยวาง ถ้ามีลูกมันก็จะห่วงไปหมด พอเห็นคนรอบตัวมี ตัวเองนั้นก็อยากจะมีบ้าง แต่พอเวลาผ่านไปเขาก็ happy เหมือนกัน 19 ปีที่ผ่านมาก็ไม่มีเคล็ดลับ แต่ละคู่ไม่เหมือนกัน สูตรใครสูตรมัน แต่ก็จะยึดหลักเป็นทีมเดียวกัน จะไม่มีคำว่าเลิกและไม่ทะเลาะกันข้ามวัน 19 ปีที่อยู่ด้วยกันมา เห็นกันมาตั้งแต่ที่เราคบกันมาใหม่ๆ จนตอนนี้ก็ enjoy กับชีวิตไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้ว ดูแลกันไป โดยที่เอมมี่ก็บอกว่าเป็นตัวของตัวเองมาแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไร เพียงแต่ไม่มีโซเชียลมากขนาดนี้ ที่ทำให้ทุกคนได้เห็นตัวตนของเอมมี่ก็เลยเป็นตัวของตัวเอง งานนี้หลายคนก็บอกว่าชอบเอมมี่ในเวอร์ชันนี้สนุกไม่ห่วงสวยธรรมชาติที่สุด